อ่ะเดี๋ยวเจอกันยามเย็นๆพี่น้องเอ้ย ก็ไม่ได้ลงคลิปพี่น้อง เอ่อยากนำการเดินทาง เพราะว่านี่ก็เพิ่งมาถึง เอ่อ <laughs> หลังจากที่ วันสองวันเมื่อกี้ก็อยู่มุกดาหารเนาะไปเลาะเบิง สวนยาง เออวันนี้ก็กลับมาหากระฮอดพี่น้องเอ้ย มาบุรีรัมย์ก็เหมือนเดิมแห้งแล้งคือเก่า <laughs> วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเท่าไหร่พี่น้อง ยี่ยี่หกเนาะยี่ห้าหรือยี่หกนี่แหละ เออกะ กับบรรยากาศฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาอยู่บุรีรัมย์กะประมาณนี้แหละ บรรยากาศยามเย็นๆอืมเป็นจังไดเนาะ หลายพื้นที่ เขาว่าแนวใดฝนสิตกบ่พี่น้อง เออก็กรมอุตุเพิ่นก็บอกว่า ประมาณสิ้นเดือนเออก็อีกประมาณสัก สี่ห้า วันนี่พี่น้อง เออระวังให้ดีพี่น้อง เอออาจสิมีพายุฤดูร้อนมาอีก อืมก็เดี๋ยวรอดูรอชมพี่น้องระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปีนี้นี่อากาศมันแปรปรวนพี่น้อง อากาศแปรปรวนเกษตรกรเฮาก็ วางแผนการจัดการให้ดีพี่น้องเออปีนี้นี่มัน คือนานๆทีจะมีครั้งแบบนี้พี่น้องเออเพราะว่าปกติแล้วก็คือช่วงเดือนเนี่ย มีนามีนาเมษานี่อากาศมันสิร้อนเออแต่ว่าปีนี้นี่ ส่วนมากนี่มันจะไปทางหนาว <laughs> แม่นบ่หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วก็หนาวเนาะหนาวเป็นอาทิตย์เลย เอออาทิตย์ก่อนนู้นช่วงต้นเดือนก็ฝนตกหนาวอีกเป็นอาทิตย์คือกันหรือ สามสี่ มื้อแม่นบ่เออปีนี้มันนั่นคือมัน คือ มันอากาศมันแปรปรวนในรอบหลายสิบปีเนาะ เออหลายสิบปี ที่จะมีเจอบรรยากาศแบบนี้ ก็คือเอาพี่น้องคลิปนี้ คลิปนี้นี่อาจจะไม่เกี่ยวกับไปเกษตรกรพี่น้องเออแต่สิมาจ่มเล่าสู่พี่น้องฟังพี่น้อง สำหรับไอ้ที่กฎหมายผ่านไป สดๆร้อนๆเมื่อวานพี่น้องเออกฎหมายห้ามตีลูก <laughs> เออพี่น้องเห็นเป็นแนวใดพี่น้อง โอ้ยผมมา มาพิจารณาเบิ่งนี่โอ้ยกฎหมายนี่มัน มันแนวใดคือลูกเราแท้ๆก็ตีไม่ได้เนาะเออตีแล้วผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเอ้ย เออสงสัยนี่ ถ้าลูกทำผิดนี่ <laughs> หรือว่าลูกไป เป็นขโมยขโจรหรือว่าลูกไอ้เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เขาเรียกว่าอะไรคือทำผิดน่ะเฮาไม่สามารถตีได้ เออไม่สามารถตีได้อ่ะ คือตีแล้วผิดเลยนะ โอ้ยผมว่ามันมันกฎหมายนี่มัน กฎหมายหรือกฎหมานี่ <laughs> โอ้ยเนาะคือ คือคำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนี่ คือสิบ่มีแล้วแหละพี่น้องเออถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้แล้วนี่ โอ้ย เออมันมันมันอีหยังมันประเทศไทยอีหยังมัน มันนับวันเนี่ยมันมันสิผิดเพี้ยนเนาะ คือลูกของเราเนี่ยคือเราก็บอกเราก็สอนเออแม่นบ่เออทำผิดเราก็ต้องมีการลงโทษบ้างเออมันไม่ใช่ว่าตีให้ตายแม่นบ่เออเราตีก็ตีให้จำตีให้หลาบ ตีให้เข็ด ตีว่าอันนี้ทำผิดนะเออไม่ใช่ว่าคือผมบอกเลยว่า เด็กน้อยเนี่ยพี่น้อง เด็กน้อยอ่ะการที่เราจะสอนเขาที่เราจะบอกเขาเนี่ยอุปนิสัยมันบ่คือกันพี่น้องเอออุปนิสัยบ่คือกันเออเด็กน้อยบางคนเนี่ย แค่เราพูด แค่เราด่า แค่เราว่าเนี่ยเขาก็กลัวแล้วเออเขาก็ย้านแล้วแม่นบ่แต่เด็กบางคนน่ะพี่น้อง เด็กบางคนเนี่ย ด่ามันมันยังไม่กลัวเลยเออเพราะฉะนั้นน่ะเฮาก็ต้องมีมาตรการเออเฮาก็ต้องตีบ้างแม่นบ่ล่ะเออไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ตีเลย อันนี้กฎหมายออกมาห้ามตีลูกนะ โอ้ ผมก็งึดคือกันพี่น้อง กฎหมายประเทศไทยมันให้ผ่านได้ยังไง ใครเป็นคนออกกฎหมายนี่มา เอออันนี้กฎหมายนี่มันมันเป็นสไตล์คล้ายๆกฎหมายคุ้มครองหมาน่ะ อ่ากฎหมายคุ้มครองหมาก็คือกันเออคุ้มครองหมาก็ห้าม ห้ามตีหมาเออห้ามไอ้ฆ่าหมาเออหาหาว่าทารุณกรรมสัตว์เออแต่เวลาหมาจรจัดเนี่ย กัดคนแบบเนี้ยเออหรือว่ากัดเด็กน้อยแบบเนี้ย หาคนรับผิดชอบยังไม่มี เออ ถึงมีนะก็ต้องได้ไปฟ้องได้ไปดำเนินคดีเอาแบบขั้นตอนมันยุ่งยากพี่น้องเออแถมเจ้าของเขายังไม่อยากจะรับผิดชอบอีกเออแต่กฎหมายนี่ดันให้กรรมสิทธิ์กับหมา เออมันมันดูแล้วผมว่ามัน คือรัฐคือกฎหมายแบบนี้มันมันไม่ควรจะมี คือกันกับกฎหมายไอ้ ตีเด็กเนี่ย มันตีกฎหมายตีลูกเอาอย่างสิจ้าบ่แม่นกฎหมายตีเด็กเนาะกฎหมายตีลูกเนี่ย มันไม่ควรจะมี เออคือ การทำร้ายร่างกายเนี่ยมันมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วแม่นบ่คือจังพ่อแม่ตีลูกจนไอ้เขาเรียกว่าอะไรเป็นรอยช้ำรอยเขียวแบบเนี้ยเออแบบนั้นมันก็ทำเกินกว่าเหตุอันนั้นแบบนั้นก็ดำเนินคดีได้แม่นบ่แต่อันนี้คือเขาสั่งห้ามเลย เออกฎหมายตอนนี้คือสั่งห้ามเลยห้ามตีลูก เออพี่น้องคิดเห็นว่าแนวใดกฎหมายนี่มันสมควรบ่ สำหรับผมผมก็ถ้าในภาษาชาวบ้านนะเออผมก็จะตีความไปเลยว่า ไม่ให้ตีลูกเออแล้ว ถ้าสมมติว่าลูกทำผิดแบบเนี้ย เออเด็กน้อยอ่ะมันมันเฮ็ดผิดนะเฮาสิเฮ็ดแนวใด เราจะบอกมันเฉยๆเหรอ เออคือบางทีนะผมบอกเลย เด็กน้อยมันยังคิดยังอ่านไม่ได้หรอกคือเราเราพูดเราบอกมันอ่ะ มันก็ได้แต่พูดได้แต่บอกมันก็ไม่จำมันก็ไม่ฟังเหมือนเดิมแม่นบ่ล่ะเออบางทีเราก็ต้องตีให้ให้เข็ดให้หลาบให้จำ เออแม่นบ่ คือกันเออ ผมสิยกตัวอย่าง อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เออ คือบางทีเนี่ย ถ้าเราจะไปเน้นแต่เจรจาเนี่ย มันมันเขาก็ไม่เกรงใจเรา แม่นบ่เฮาก็ต้องมีมาตรการ เออ ต้องใช้มาตรการแรงรุนแรงบ้าง แม่นบ่ใช้มาตรการทางการทหารเข้าไปอะไรบ้าง แม่นบ่ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะเจรจาเจรจา ลูกก็เหมือนกัน ลูกหรือว่าเด็กน้อยเนี่ย เวลาเราบอกเราสอนเนี่ย เออ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ผมบอกเลย เออ ไม้อ่อนเนี่ย เฮาสอนเขาแนวใดเขาก็แบบนั้น แต่ทีเนี้ยเด็กบางคนน่ะมันหัวแข็งตั้งแต่น้อย ผมบอกเลย เด็กบางคนเนี่ยหัวแข็งตั้งแต่เล็ก พูดมันไม่ฟัง เออ แล้วทีเนี้ยกฎหมายดันมาออกมาแบบนี้อีก แล้วต่อไปอนาคตของชาติสิเป็นแนวใด เออ อนาคตของชาติจะเป็นยังไง เมื่อกฎหมายมันออกมาแบบเนี้ย ตีลูกปุ๊บ เออ ถ้ามีคนถ่ายคลิป เออ หรือว่ามีคนบ่หมั่นไส้เฮาแบบเนี้ย เออ เห็นเราตีลูกอะ ทั้งๆที่เราหวังดีกับลูกอะ เราไม่ได้ตีให้มันตาย แม่นบ่ เราตีเพื่อสั่งเพื่อสอน มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แม่นบ่ เออ แต่ถ้าเราไปตีจนแบบทรมานลูกแบบนั้นมันก็มันบ่มีไผเฮ็ดดอกพี่น้อง มันไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะฆ่าลูกให้ตายจะตีลูกให้ตายดอก เนี่ยคือผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ผมอ่ะ ต่างคนก็ต่างมีลูกน้อย เออ ต่างคนก็คือมีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกมานะพี่น้อง เออ คือการตีเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา เออ เราตีบอกตีสอนเราใช้ไม้เรียว เออ มัน มัน มันบ่ได้ตีจนให้เลือดตกยางออก เราไม่ได้ตีแบบนั้นเนาะ เออ คือเราตีเพราะว่าเรารักลูก เออ แม่นบ่ คือ โอ้ย ผมมาคิดๆเบิ่งนี่ คือมัน มันกฎหมายฉบับนี้มัน มันไม่สมควรที่จะมีนะ เออ มันไม่สมควรที่จะมี ผมก็งงคือกัน อิหยัง มัน มัน ก่อนหน้านี้ก็อะไรนะ กฎหมายอันนี้ รัฐบาลนี้ทำไมมันจะออกกฎหมายอะไรมาแปลกๆ มัน มันสิทธิมนุษยชนเกินไปนะ มัน มันโลกสวยเกินอ่ะ เออ มัน มันไม่อิงในความเป็นจริงเลย มัน มันยังไง คืออะไรก็สิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพ โอ้ย มันสิทธิเสรีภาพก็จริงอยู่ แต่มันก็ต้องมีขอบเขตบ้าง อ่า แม่นบ่ คือการกับไอ้ชุดนักเรียนเนี่ย อ่า เห็นบ่สิออกจะออกกฎหมายอะไรให้ใส่ชุดอะไร ใส่ชุดอะไรก็ได้ไปในโรงเรียน ผมไม่เห็นด้วยนะ เออ เพราะว่าอย่างแบบนั้นน่ะ มัน มันสิเกิดการแข่งขัน มันจะเกิดการด้อยค่าพี่น้อง เออ เหมือนคนรวยน่ะ คนรวยเขาเนี่ยเขาสิ ใส่ชุดหรูๆไปแบบนี้ แล้วคนจนๆล่ะ เออ มันมัน แล้วคนจนๆมันมันบ่มีเงินสิไปซื้อชุดแพงใส่เขาแนวใด เออ จะใส่ชุดใส่ชุดขี้เหร่ขี้เหร่ไปนี่ มันก็อายเขาพี่น้อง เออ แต่ถ้าใส่ชุดนักเรียนเนี่ยมันมาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน เออ มันมันต้องมันต้องมองในมุมความเป็นจริงพี่น้อง ดูมุมความเป็นจริง เออ แต่กฎหมายออกมาเนี่ย มันเหมือนว่ามันจินตนาการเกิน มันโลกสวยเกิน แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าแนวใด คอมเมนต์มาบอกแหน่พี่น้อง เออสำหรับไอ้กฎหมายที่ออกมาล่าสุดเนี่ย ที่เมื่อวานนี้มั้งประกาศใช้เลยเด้พี่น้องเด้อ เออ ห้ามตีลูกเด้อไผตีลูกนี่ไม่ถ้ามีคนไปแจ้งนี่ผิดเด้พี่น้อง เออผิดกฎหมายเด้ โอ้ยเนาะกฎหมาย กฎหมายหมาหมา <laughs> โอ้ยจักสิให้ว่าแนวใดเว้ย โอ้ย กฎหมายห้ามตีลูกเนี่ยมันสำหรับผมนะ ผมไม่เห็นด้วย เออ ไม่เห็นด้วย ให้ไปทบทวน คือกฎหมายการเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ความรุนแรงในครอบครัวมันก็มีควบคุมอยู่แล้ว เออ คือมันมันครอบคลุมอยู่แล้วแหละ เออ คืออย่างสมมติว่าพ่อแม่คนไหนที่ตีลูกจนเลือดตกยางออกอ่ะ เออ อันนั้นมันก็ยอมรับ อันนั้นมันก็ทำเกินกว่าเหตุมันก็ผิดแม่นบ่ล่ะ แต่คือการตีทั่วไปเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดา เออ ใช้ไม้เรียวตีสั่งตีสอนเนี่ยเรา ผมเชื่อว่าทุกคนที่มีลูกคนรักลูกกันทั้งนั้นแหละ เออ มันไม่มีใครที่จะเกลียดลูกหรอก แม่นบ่ลูกตัวเองแท้ๆเราก็ประคบประหงมอ่ะเขาเราเราอยากให้เขาเป็นคนดี เราสอนเขาให้เขาเป็นคนดี มันบ่มีไผหรอกสิสอนลูกให้เจ้าของเป็นคนชั่ว เออ มีบ่ มีไผสอนลูกให้เจ้าของเอ่อสอนลูกเจ้าของให้เป็นคนชั่วบ่ เออ โตไปลูก ต่อยเลย เออปล้นเลย จี้เลย เออ มีไผสอนแบบนั้นบ่ มันไม่มีหรอกพี่น้อง มีแต่พ่อแม่ทุกคนน่ะอยากให้ลูกเป็นคนดีของสังคม อืม แม่นบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าทุกคนก็ย่อมรักลูกพี่น้อง เออ ที่เขาตีน่ะ เขาไม่ได้ตีให้ตาย อืม เขาตีให้หลาบให้จำ ตีให้เข็ด ตีให้หลาบ อ่า คือกันกับผมก็ ผมก็มีลูก เออ ผมก็ถามว่าผมตีลูกไหม ผมก็ตี แต่ว่าผมก็ตีให้เขาจำ เออ ไม่ได้ตีให้เขา ไม่ได้ตีแบบพร่ำเพรื่อน่ะ แม่นบ่ อันไหนที่เราพูดเราก็พูด เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปตีพร่ำเพรื่อมันก็แนวใดล่ะ เฮาก็สงสารลูกน่ะเนาะ เออ โอ้ย แต่กฎหมายออกมานี่ ห้ามตีลูก โอ้ย ผมก็งึดคือกันพี่น้อง เออ งึดรัฐบาลนี้นี่ โอ้ย กฎหมายมาแต่ละอย่าง ก่อนหน้านี้ไอ้หยังนะพี่น้อง ไอ้อะไรนะ เลี้ยงหมู เออ เลี้ยงไก่ ออกมานี่แบบ โอ้ย กฎหมายอีหยังที่มันสิ มันแปลกประหลาด นับวันจะแปลกประหลาด โอ้ย ทำอะไรก็ให้มันอยู่กับความเป็นจริงบ้างอะเนาะ เออ ใช่อยู่ มันเราต้องเน้นเสรีภาพ เสรีภาพ แต่ดูประเทศในเสรีภาพในปัจจุบันเนี่ย ดูอเมริกาสิ เป็นแนวใด เออ โดนัลด์ทรัมป์ เออ เขาสั่งห้าม เขาเนรเทศคนที่หลบหนีเข้าเมือง เห็นบ่ เออ เขาไม่เห็นเสรีภาพเหมือนประเทศไทยเลย ประเทศไทยต่างด้าวมาแย่งงานคนไทยเนี่ย โอ้ย เสรีภาพ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น โอ้ย ประคบประหงม แต่ไม่ดูความเป็นจริงเลย สามประเทศเนี่ย โดยเฉพาะเขมรเนี่ย ประเทศเนรคุณ คนเขมรเนี่ย ผมบอกเลย เออ เห็นบ่ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องกับไทยอยู่ เห็นบ่ ทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ย อุ้มชูให้ที่มีงานทำ คนเขมรเนี่ย ผมบอกเลยว่าได้ดิบได้ดีก็เพราะประเทศไทยแหละ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ส่งเงินไปก็ได้ แต่สุดท้ายเป็นแนวใด เออ เขาไม่ได้สำนึกในบุญคุณเลย เขาไม่ได้สำนึกเลยว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเราต้องช่วยช่วยกันรักษากัน เออ ถนอมน้ำใจกัน สามประเทศเนี่ย ไทย ลาว พม่า เขมรเนี่ย ประเทศติดกันเนี่ย เออ ใช้แรงงานหาเงินด้วยกันอ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ย ประเทศรอบข้าง อืม พม่า ลาว เขมร โอ้ มีแต่เนรคุณทั้งนั้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องไปสนใจเรื่องอะไรสิทธิเสรีภาพอะไรสักเป๊ะเวอร์อะไรขนาดนั้นดอกพี่น้องเอ้ย เออ ดูในความเป็นจริงบ้าง บางครั้งบางทีนี่ ถ้าเราโลกสวยจนเกินไปเนี่ย อยู่ยากพี่น้อง มันอยู่ยาก เออ มัน มันต้องดูความเป็นจริงอะเนาะ เออ ผมคลิปแต่ละผมกับผมจะบอกเสมอว่า ให้อยู่กับความจริง เออ อย่าไปอยู่กับความฝัน เออ เหมือนกันกับกฎหมายตีลูกนี่ ไม่ให้ตีลูกนี่มันโอ้ย มันความฝันจนเกินไป เออ มันจินตนาการโลกสวยจนเกินไป เออ ในความเป็นจริงเนี่ยมัน ถ้าจะไม่ให้ตีลูกเลยเนี่ยมันเฮ็ดได้บ่พี่น้อง เอาพี่น้องคิดน้องเฮ็ดได้บ่ เออ <laughs> โอ้ย ผมเห็นแล้ว โอ้ย ไร้สาระว่ะ โอ้ย ผมบ่เห็นด้วยอีหลี กฎหมายฉบับนี้ เออ ฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องหน่อยเด้อ เออ ทบทวนหน่อย กฎหมายแบบนี้ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ โอเค ซ้ำนี่ละ อู้ เจ็บคอว่ะ